สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 5 แล้วนะครับ ที่เรามากักตัวที่โรงแรมนะครับ ของทางโรงพยาบาลจัดให้นะครับ เป็นโรงแรมโอเคครับหรูหราใช้ได้นะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่ได้ 5 วันแล้วนะครับ ของโรงแรม แล้วก็ชีวิตประจำวันในการกักตัวในโรงแรมเราทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนี่เลยครับ วัดไข้ให้เจ้าหน้าที่พยาบาลข้างล่างนะครับ แล้วก็ครับ เครื่องวัดความดันครับ เครื่องวัดความดัน แล้วก็มีเครื่องวัดชีพจรกับออกซิเจนนะครับ มีใครเคยใช้เครื่องแบบนี้ไหมครับ เครื่องวัด วันนี้เราก็จะทำส่งพี่พยาบาลข้างล่างเขานะครับ เขาจะไม่ขึ้นมานะครับ เขาจะให้เราทำส่งแล้วก็เขาจะไลน์ขึ้นมาบอกนะครับ อันดับแรกครับ แกะครับ แกะนะครับ แล้วก็ลูดแขนเข้าครับปึ๊บ แหมอย่างนี้เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ วึบ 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 อย่างนี้เลยครับ นี่เลย ครับผม แล้วก็กดปุ่มครับ ครับผม กดปุ่มแล้วก็เครื่องก็จะทำงานครับ ครับ 144 40 มันขึ้นสุดแล้วมันก็จะลดลงนะครับ ตัวนี้ เราจะปล่อยให้มันลงให้สุดนะครับ ตอนนี้ชีพจรอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยปุ๊บ ความดันอยู่ที่ 109 นะครับ หัวใจเต้น 70 78 โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปไว้นะครับ แล้วก็ส่งไลน์ไปให้พี่พยาบาลข้างล่างครับ หลังจากเราวัดเสร็จแล้วเราก็ถอดออกนะครับ วับ แล้วก็เก็บคืนให้พี่เขานะครับ เสร็จแล้วก็เราจะมาวัดไข้นะครับ ด้วยปรอทนะครับ สังเกตนะครับมันจะมีแถบ ทึบๆอยู่นะครับ เราก็จะดูว่าแถบทึบๆมันอยู่ตรงไหนตอนนี้ มันอยู่ที่36นะครับ มันเป็นประหลอดนะครับแล้วก็สะบัดสะบัด ฉันต้องถูกสะบัดสะบัดสะบัด สะบัดนะครับให้ ตัวประหลอดมันลงมาอยู่ที่ศูนย์นะครับถ้ายังไม่ศูนย์ก็ยังไม่ได้นะครับ สะบัดครับสะบัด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  สะบัดโอเค ตอนนี้มาอยู่ที่ศูนย์แล้วนะครับนี่แล้วก็ นี่เลยครับ จิ้มจักรแร้ไว้ครับแล้วก็ จับเวลาครับก็ประมาณ3 นาทีประมาณนี้ครับ3 นาที เดี๋ยวเรารอไปก่อนครับ3 นาทีครับผม ครับผมหลังจากครบ3 นาทีแล้วก็เราก็เอามาดู โอ้โห วันนี้ไข้ขึ้นสูงครับไม่มีไข้นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 35.7 นะครับเห็นหรือเปล่าครับ เนี่ย นี่ฮะ นี่มันจะมีแท่งประหลอดอยู่ใช่ไหมฮะ นี่ฮะ มองเห็นเลยนี่ฮะ ครับผมแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ส่งให้พี่พยาบาลข้างล่างนะครับ แล้วเราก็จะเก็บไว้ ครับผม ชีวิตประจำวันก็จะมีแค่นี้นะครับ ของการกักตัวที่โรงแรมนะครับผม ก็สบายสบายครับ เสร็จแล้วเราจะไปดู ว่า ข้าวมาส่งหรือยังนะครับ ครับผมเราจะมาเปิดห้องดูนะครับ ตอนนี้ ข้าวยังไม่มา เราห้ามออกข้างนอกนะครับ แล้วก็เข้ามาที่เดิมนะครับ แล้วก็ นอนเหมือนเดิมครับ ครับชีวิตประจำวันก็จะมีแค่นี้นะครับแล้วก็ส่ง ชีพจรให้พี่พยาบาลข้างล่างทุกวันนะครับวันละ5 รอบนะครับ งั้นก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับผม